ทางนี้นะคะก็จะเป็นด้านหลังของมิวเซียม หรือว่าอนุสาวรีย์แห่ง อของทหาร ในสโลวาเกียนะคะ ในเมืองบันสกาบิสตริซาค่ะ โอ้ บันไดหลายขั้นเหมือนกัน <laughs> เป็นสร้างตึกคล้ายๆคล้ายๆเรือเหมือนเรือ เรือแตกนะคะ โอ้ เมื่อยเมื่อยเมื่อย นี่คือ อ่า บรรพบุรุษ ของ เหล่าทรชนที่เขาพลีชีพตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เขาถูก ถูกข้าศึก จับมัด รวมกัน รู้สึกเหมือนว่าจะเผาหรือจะอะไรนี่แหละค่ะ ไปดูด้านหน้า อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ตรงนี้ ก็จะมีพวกหุ่นยนต์พวกอะไร วันธรรมดาก็จะเปิดให้คนเข้าไปชมนะคะ แต่วันนี้มันเป็นวันเสาร์เขาไม่เปิด เขาเขียนว่าอะไรนะ ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรเดี๋ยวจะแปลให้ดูนะคะ
ทางด้านหน้านะคะ ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นพวกรถถัง ที่ใช้รบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เขาก็จะเขียนไว้ห้ามปีนไป รถถัง อันนี้ก็คือรุ่นของ รถอันนี้เรียกรถอะไรรถคอกหรือรถอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ย ปืนใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้น ทางนั้นก็จะเป็น ทางนี้ก็จะเป็นรถขนส่ง รถอ๋ออันนี้ก็รถถังเหมือนกัน แล้วก็เป็นรถขนเสบียง รถถัง อันนี้เป็นของเก่าที่ไม่ได้บูรณะเลยนะคะ ของเก่าดั้งเดิมเลย ปืนใหญ่ในสมัยนั้น อันนี้ก็จะเป็นประวัติที่เขาเล่าให้ฟัง ไปทางนู้นต่อค่ะ รถถัง ไม่ใช่จิตเมืองนนท์นะคะ รถถังสโลวาเกีย อันนั้นก็คือ ผู้นำในการรบ นั่นก็คือผู้นำในการรบนะคะ
น่าจะใช่แหละ
ส่วนด้านหน้ารถเขาก็จะเขียนไว้อย่างนี้ นี่เลย เขียนไว้ทุกคันแต่ว่าไม่ได้พาดู ส่วนตรงนี้ก็ จะเป็นบังเกอร์ หรืออุโมงค์เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีประตูเข้าไปทะลุไปทางโน้นด้วยแต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปเพราะว่ามันนานแล้ว เขากลัวเกิดอุบัติเหตุ ดินทรุด เดินก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าพื้นก็มีทั้งน้ำแข็งมีทั้งหิมะลื่น เนี่ยค่ะ ทะลุมาฝั่งนี้ นี่เลย เป็นหลุมหลบภัย ส่วนทางด้านนั้นก็จะเป็นเครื่องบินเก่า ที่ใช้ในการร่วมรบสมัยนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวันวันทหารผ่านศึกของประเทศเขา เมื่อปีที่แล้วที่เอามาลงให้ดูก็คือเขามีจัดนิทรรศการข้างในนี้ค่ะ แล้วก็ให้ขึ้นไปบนเครื่องบินนี้ด้วย ให้ขึ้นไปนั่งบนเครื่องบิน เครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ สมัยนั้นก็หลายปีมาแล้ว เขามีประวัติมีอะไรหมดเลย
ค่ะวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ได้เวลาไปสู้รบปรบมือกับลูกค้าต่อแล้วค่ะ จะไปทำงานละ ทางผ่าน ฝากกันแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ